สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าโหนคสช.ฟันเปรี้ยงหมดเวลาคนโกงให้ร้ายชาติทิ้งปริศนาผู้มีหน้าที่จะต้องกลับมา เนื้อหาใจความครับ วารินบัววิเลิศรัตน์ ซึ่งเป็นประธานมูลนิธิอาจารย์วาริน และก็มูลนิธิข่วงพระเจ้าล้านนาหรือที่ได้รับฉายาว่าเป็นโหนคมช.นะครับ วารินได้กล่าวหลังจากที่มี การทำพิธีทำบุญใหญ่ถวายกฐินประจำปี ภายใต้โครงการสนับสนุนการนำเสนอชื่อครูบาศรีวิชัยขึ้นเป็นบุคคลสำคัญของโลกกับยูเนสโก วารินบอกว่าอย่างนี้ครับ ประเทศไทยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ แต่ยังต้องเผชิญกับภัยต่างๆในระยะนี้ประการแรกคือภัยธรรมชาติประการที่สองคือภัยจากสงครามความไม่สงบที่เกิดขึ้น และจะมีผู้ที่มีหน้าที่จะต้องมาดูแลบ้านเมืองให้ดีขึ้นเพราะว่าบ้านเมืองที่ผ่านมาจากในอดีตถึงปัจจุบันก็ดีแล้ว คือช่วงที่ผ่านมาที่เรามีทุกอย่างเพียบพร้อมทั้งทุนสำรองความเข้มแข็งมิตรภาพมีทุกอย่าง ผู้บริหารชุดที่แล้วเนี่ยทำมาดีแล้ว ต่อจากนี้ไปเหตุการณ์ต่างๆมันจะเกิดทั้งภัยธรรมชาติภัยจากสงครามจะเริ่มลุกลามไปตามประเทศต่างๆ แต่ไม่ใช่เป็นลักษณะของสงครามโลกอะไรแบบนี้แต่เป็นสงครามที่นานาประเทศที่ก่อแล้วก็ร่วมกันทำให้เกิดความเสียหายให้กับมนุษยชาติเป็นจำนวนมาก ซึ่งประเทศไทยของเราถือว่า เป็นบุญที่สุดครับในการที่เรามีพุทธศาสนาทำให้ชาติบ้านเมืองของเราเนี่ยได้รับผลกระทบน้อยที่สุดและภัยธรรมชาติก็จะเริ่มแรงขึ้นตามลำดับ แต่ด้วยอำนาจบารมีความดีที่พวกเราเนี่ยสะสมกันมาตั้งแต่บรรพกาลจนถึงปัจจุบัน เรามีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และมีศาสนาพุทธเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ก็จะได้ช่วยกันเป็นบารมีในการที่จะทำให้ชาติบ้านเมืองของเราผ่อนคลายในเรื่องของวิบากกรรม ส่วนผู้ที่จะตามมาก็คือผู้ที่มีหน้าที่หลังจากนี้ไปจะเริ่มปรากฏตัวออกมาตามที่หน้าที่ยังมีอยู่และตามที่ผู้คนได้เรียกร้องความถูกต้องซึ่งทุกคนล้วนแล้วแต่เห็นแล้วว่าสัจธรรมออกมาแล้วของจริงคืออะไรของปลอมคืออะไรเราก็จะได้รับทราบกัน นักข่าวถามวารินว่ามีการเปลี่ยนแปลงว่าจะมีการปฏิวัติอีกหรือไม่อาจารย์วารินตอบว่าอย่างนี้ครับ ไม่ใช่เป็นการปฏิวัติครับแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นการปรับเปลี่ยนการดำเนินงานของชาติบ้านเมืองผู้ที่ยังมีหน้าที่ที่จะเป็นผู้ที่เข้ามาทำหน้าที่อย่างชอบธรรมโดยที่ทุกคนยอมรับได้ในตรงนี้ แต่ไม่ขอบอกว่าเป็นใคร แต่ผมขอสำทับว่าเป็นผู้ที่ยังมีหน้าที่ซึ่งเดี๋ยวก็คงเห็นกันแล้วอีกไม่นานนี้ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นคนที่สร้างกรรมสร้างเวรให้กับชาติบ้านเมืองคนที่มีจิตไม่บริสุทธิ์คนที่ทำร้ายบ้านเมืองคนที่กอบโกยผลประโยชน์ของส่วนรวมในบ้านเมือง พวกเหล่านั้นล้วนแล้วแต่ จะล้มหายตายจากหรือสิ้นไป หมดซึ่งเวลาของเขาเหล่านั้นจากนั้นจะเป็นยุคของชาวศิวิไลที่แท้จริงผ่านพ้นจากปีนี้ทุกอย่างจะเริ่มมีเค้าโครงเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่พูดมาทั้งหมด นักข่าวก็ถามว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดการปะทะนองเลือดหรือว่าวุ่นวายก่อนหรือไม่ วารินตอบว่าอย่างนี้ครับความวุ่นวายในชาติบ้านเมืองของเราเนี่ยมันไม่มีหรอกครับ แต่เป็นการที่ทุกคนเห็นดีเห็นชอบในการที่มีการปรับปรุงนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆที่ผมเคยเห็นมาตั้งแต่ในอดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็จะเริ่มกลับคืนมาในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมจริยธรรมและก็ประเพณีต่างๆที่บรรพบุรุษของพวกเราเนี่ย เป็นผู้ที่สะสมและก็สั่งสอนให้รู้จักซึ่งเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา รู้จักการปล่อยวางรู้จักการใช้ชีวิตอย่างมีธรรมะ อย่างที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราที่กล่าวว่าอยู่อย่างพอเพียงนั่นแหละคือสิ่งที่ความเป็นไทยที่ทำให้เกิดความสมบูรณ์เกิดความร่มเย็นเป็นสุขแก่ชาติบ้านเมือง และจากนี้ไปเนี่ยนะครับประเทศไทยจะเป็นประเทศที่เข้มแข็งในด้านของบุคลากร ในด้านของกองทัพซึ่งเป็นเหมือนรั้วของชาติความเข้มแข็งคือสันติภาพการบังคับใช้กฎหมายการใช้อำนาจที่ถูกต้องคือความสงบสุขของชาติบ้านเมืองต่อไป คนที่ทำร้ายประเทศชาตินับรวมตั้งแต่อดีตเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ผู้ที่เคยทำร้ายชาติบ้านเมืองอย่างไรก็จะต้องรับกรรมของเขาเหล่านั้นไป ไม่ว่าใครก็ตามอันนี้จะไม่ระบุแต่ทุกอย่างจะประจักษ์หลังจากนี้เป็นต้นไป ส่วนที่บอกว่าผู้ที่ทำหน้าที่ในอดีตจะกลับมาหมายถึงทุกคนที่มีหน้าที่จะต้องกลับมาขอใช้คำนี้นะครับจะไม่ระบุว่าเป็นใคร ไม่เชิงจะเป็นรัฐบาลแห่งชาติหรือเปล่าแต่เป็นการที่ทุกคนเห็นพ้องกับผู้ที่มีหน้าที่ในการเดินไปในทางที่ถูกต้อง อย่างที่ผมบอกนะครับเราโดนทำร้ายมาตลอด ยี่สิบ กว่าปีนี้ จากการที่ถอดหลักสูตรของความเป็นไทยออกจากระบบการศึกษาของชาติบ้านเมืองเรา ให้ไปดูก็แล้วกันนะครับพวกเหล่านั้นล่ะครับจะต้องถึงเวลาของเขาอริราชศัตรูเราไปดูได้เลยในเรื่องของประวัติของเขาเชื้อชาติเดิมของเขาเป็นใคร เขาไม่ใช่คนไทยแล้วก็มาสร้างความปั่นป่วนให้กับไทยให้ไปค้นดูประวัติเอานะครับพวกที่ออกมาป่าวประกาศโวยวายแล้วทำให้บ้านเมืองเราไม่สงบสุขเนี่ยไปค้นประวัติเขาดูแล้วคนที่ไปเชื่อฟังก็ให้ไปตรวจสอบดูนะครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เราต้องดูตรงนี้อย่าลืมความเข้มแข็งคือสันติภาพตอนนี้ในประเทศต่างๆทั่วโลกเกิดวิกฤตสงครามขึ้นมาฉะนั้นผู้ที่เข้มแข็งย่อมได้เปรียบผู้ที่เข้มแข็งย่อมรักษาเอกราชเอาไว้ได้ แต่ถ้าเกิดกองทัพอ่อนแอหรือไม่มีอะไรที่จะไปปกป้องรักษาก็จะต้องยอมตกเป็นทาสของเขานะครับ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราถูกปลุกระดมเราถูกปลุกกระแสให้เกลียดชังซึ่งกันและกันนั่นเป็นการบ่อนทำลายครับ ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ก็ประจักษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็รู้แล้วว่าอะไรคืออะไรสิ่งที่จะเป็นสัจธรรมจะปรากฏขึ้นอย่างที่ผมได้กล่าวเอาไว้ตอนต้นนั่นแหละครับ ต่อจากนี้ไปเนี่ยทุกคนต้องใช้สติในการพิจารณานะครับในการเสพข่าวในการดูกลุ่มต่างๆที่ขับเคลื่อนออกมาแล้วก่อให้เกิดความวุ่นวายในชาติบ้านเมืองขึ้น ผลสุดท้ายคนที่ถูกปลุกระดมต้องโทษ แต่คนที่เป็นหัวโจกเนี่ยไม่รู้ว่าหายไปไหนครับ เราสังเกตดูนะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าพวกเราเนี่ยในที่สุดเราก็ต้องรับกรรมกันไม่มีแม้กระทั่งที่จะอยู่อาศัย ส่วนที่บอกว่าเป็นยุคที่ผู้หญิงจะมีบทบาทมากขึ้นคือการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ตลอดไปถึงประเพณีจริยธรรมศีลธรรมของชาติบ้านเมืองของเราก็จะเริ่มกลับมาทุกอย่างก็จะเริ่มฟื้นขึ้นมา สังเกตจากนี้ไปเนี่ยขอให้คอยดูตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปก็แล้วกันนะครับ นักข่าวก็ถามย้ำว่าทางพลเอกประยุทธ์บอกว่าจะไม่กลับมาอาจารย์วารินก็ตอบกลับเหมือนกันบอกว่าผมก็ไม่ได้กล่าวถึงท่านประยุทธ์เลยนะครับผมพูดถึงผู้ที่มีหน้าที่ว่าจะต้องกลับมา